LateNightGame
สวัสดีครับ พบกับผมยุทธนาบุญอ้อมเช่นเคยนะครับ ในรายการ Late Night Game ทอล์คโชว์วาไรตี้กีฬาที่นอกเหนือผลการแข่งขัน เราเจอกันเป็นประจำฮะทุกคืนวันจันทร์และอังคารสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางช่อง เก้า กด สามสิบ และอีก สี่ช่องแปดช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MCOT ไนน์ เอ็น ป๋าเต็ด และก็ช่องของ Main Stand เองครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นทั้งนักแสดงนักร้องและที่สำคัญเป็นแฟนเชลซีฮะสาวๆเตรียมกรี๊ดได้เลย แต่ก่อนอื่นไปพบกับพิธีกรร่วมรายการของเราครับ คุณโอปอลเมนสแตนและคุณป๋องกพลทองพลับครับ
เอ๊
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีป๋าเต้
สวัสดีคร
พูดถึงอะไร
ค่ะ
ับ
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลยนะฮะกรี๊ดผมเหรอ
เกรดกรี๊ดครับเขาไม่ได้กรี๊ดคุณ
อ๋อ
กินอย่างอื่นได้ไหม
เขาก็รอ
โอ้โหนึกว่ากรี๊ดเรา
ดูดูจากอาการพิธีกรของผมนะฮะ
ค่ะ
ครับ
จะดูดิดๆเป็นพิเศษนะครับ
คึกคักเหรอ
บ้าดูออกกันเหรอคะ
ตื่นเต้น
แววตาที่เป็นประกายมากเลย
ไม่นะก็ปกติหรือเปล่า
ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติของวันนี้ฮะเนื่องจาก
ค่ะอ่
อ่า
ว่า
า
ห้องส่งของเราเต็มไปด้วยสุภาพสตรีนะครับ มารอดูแขกรับเชิญของเรา เดี๋ยวจะได้เจอเขาแน่นะครับเบรกต่อไปแต่เบรกนี้ขอคุยเรื่องควันหลง เอฟ เอ คัพหน่อยฮะ
ยืดหน่อย
ทำไมคุณดูมีความสุขคุณดูปิติคุณดูแบบอิ่มเอิบจังเลยอ่ะ
ก็ เอาง่ายๆฮะปีนี้ถ้วย เอฟ เอ คัพอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์แน่นอน
อ้าวแน่
แค่จะอยู่
แต่เป็นสีฟ้า
อุ้ยใจเย็นๆก่อนค่ะเอ
ฝั่งไหนของเมืองเท่านั้นเอง
อ๋อ
ครับ
อ
ผมเลือกไปอยู่สีฟ้าไม่ใช่ใช่ ไหมฮะ
no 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 เดี๋ยวพี่มันมีทั้งสีฟ้าและสีแดง
อ๋อ
ถูก
อ่า
ขอโทษ
ต้อง
เดี๋ยวเขาต้องไปชิงกันก่อน
ขอโทษขอโทษขอโทษอืม
เพราะว่าเขาบอกว่าครั้งนี้เป็นการชิงถ้วย เอฟ เอ คัพครั้งแรกที่จะเป็นดาร์บี้แมตช์แมนเชสเตอร์เอ
เออไม่น่าเชื่อนะ
โอ้นี่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
อ
เออว่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอ
แล้วก็แฟนๆก็ต้องนั่งรถไฟไปเชียร์กันที่
เออ
เมือง
ลอนดอน
เออ
นั้นก็จะเป็นเมืองร้างไปเลยนะวันนั้นน่ะเมืองแมนเชสเตอร์
ครับ <laughs> ใช่
ค่ะเพราะไปเวมบลีย์กันหมด
ครับ
คือ
เออ
ถ้าเป็นผมนะผมจะตกลงกันว่า
ครับ
ไม่ต้องลงคือเข้าใจมันต้องแข่งในสนามเป็นกลางแต่ว่าไม่ต้องลงไปไกลถึงลอนดอนได้ไหม
ค่ะ
เออ
อืม
ขอไปใช้สนามแอนฟิลด์ซึ่งว่างไง
ว้าว
ไม่ได้ชิงอะไรอยู่แล้ว
คุณนะ
ป่าลายปะเนี่ยเออ
เออก็ขอไปใช้เขาหน่อยนึงเออเพื่อ
อ๋อ
แฟนลิเวอร์พูลก็ฟังอยู่เขาดูอยู่นะ
ก็ขอไปมันอยู่ใกล้กันไงนั่งรถไฟไปนิดเดียว
เออเออ
ไม่ได้เตะพอดีอ๋อ
อ่าแมนเชสเตอร์ไปลิเวอร์พูลมัน
ก็จะได้มีเวลามาชมเกมอาสานสัมพันธ์กันไปเราเป็นเพื่อน
อะไรอย่างนั้นโอเค
อ๋อเหรอ
รักกันอยู่แล้วอืม
แมนซีเนี่ยเข้ารอบชิงแบบสบายๆใช่ไหมฮะเรียก
จ้ะ
ค่ะ
ว่าสบายเกือกนะฮะเข้าไป
สามศูนย์
อุ้ย
แบบไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
อือหือ
ส่วนแมนยูนี่ก็
เออ ค่ะ
ดราม่าไง
ครับต้องถึงขั้นแบบลุ้นจุดโทษกันเลยกว่าจะ
อ่
ใช่
รู้เรื่องซึ่งอันนี้เอาเอาตอนในเกมก่อนกันแล้วกัน
า
จ้ะ
ได้ดูกันใช่ไหมฮะ
ได้ดูครับ
ดูค่ะ
ผมบอกตรงๆเลยนะ
ยังไง
เกมที่น่าเบื่อมากสำหรับผม
คือมันรอนานอ่ะกว่ามันถึงจุดพีคอะค่ะ
คือแบบ มันบอกไม่ถูกเหมือนกันคือผมจะรู้สึกว่าแบบเออมันมันไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นอะนะฮะแล้วก็
อืม
เออผมผมผมจำได้ว่าผมดูไปแล้วผมก็เล่นเกมในมือถือไป
อ่
โอ
ด้วยอะจนพักห้ลังๆเนี่ยผมก็ไปโฟกัสเรื่องการเล่นเกมในมือถือแล้ว
า
ค่ะ
ยิ่งพอรู้ว่าต่อเวลายิ่งพอรู้ว่าเดี๋ยวมียิงลูกโทษแน่เนี่ย
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมยิ่งมั่นใจมากเพราะว่าถ้าแมนยูยิงลูกโทษเนี่ยนะฮะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่พลาดเนี่ยยิงไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ
คือ เด เค อาร์ ไม่มีทางป้องกันลูกโทษได้
เนี่ย
ไม่เซฟบอกไม่เอาเลยเหรอไม่
เขาก็อุตส่าห์เอาโพยมาแล้วไง
เออเออเออยังไงนะคือ
นี่เดี๋ยวผมจำท่าเขาได้ผมจำท่าเขาได้
ครับ
นี่ก็ช่างจำเอาโพยมาจริงนะแต่ว่า
แล้วบังนะบังนะเอามือปิดนะมีมือป้องไว้นะ
แหม
แต่รู้กล้องซูมไปเห็นนะเออแล้วประเด็นคือไอ้คนที่เอาโพยมาให้ก็ลืมบอกว่าเอ๊ะซ้ายของใคร
แล้ว
อ๋อคือในโพยเนี่ย
ซ้ายมายูหรือซ้ายไบรตัน
เขาจะเขียนเอาไว้ว่าอ๋อคนนี้เนี่ยชอบยิงทางซ้าย
ค่ะ พุ่งทาง
อ่า
คนนี้ชอบยิงทาง
ไหนอ่า
อ่า
ขวา แต่มันไม่ได้บอกว่าซ้ายของมันหรือซ้ายของโก คือบอกยิงทางซ้ายซ้ายของใครวะ
เออ
ซ้ายใครวะ
เราเรียกว่าเอาไงดีวะอ่ะพุ่งซ้ายแล้วกันแม่งยิงขวาเลยนะครับ
เออเออเออ แต่รักหลอกจึงหยอกนะพี่เดนะเพราะว่าในเกมก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่อยู่ในเวลา
อ๋อโอเค ครับ
ใช่ใช่
ค่ะมี
ครับ
ใช่
ลูกเซฟสำคัญสำคัญของ
มีหลายลูก
เด เค อาร์ นะคะที่แบบโอ้ใช้เซนส์แล้วก็เขาเรียกว่า
โอเค
ฝีมือนะ
จิตวิญญาณของความเป็นโกมืออาชีพอะ
ฮะ
เซฟเต็มที่
<laughs> จริงจริงจริงจนรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาเปลี่ยนกติกาให้การยิงลูกโทษที่จุดโทษเนี่ยเป็นการยิงแบบ
อ่า
open play ครับให้เลี้ยงมาจากกลางสนาม
ค่ะ
เด เค อาร์ จะอาจจะเล่นได้นะ แต่คือพอตั้งเตะปื้นแล้วแบบมันจะ
เออเออเออ
มันจะช็อตมันจะช็อตมันจะแบบทำอะไรไม่ถูกเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ก็เอาขอขอดูวิจารณ์เกมในในเกมหน่อยฮะก่อนที่จะยิงลูกโทษเป็นยังไงครับฟอร์มการเล่นแมนยูชุดนี้อ่ะฮะ
คือหนูเองอ่ะก็รู้แหละว่าพอเจอกับทีมที่เขามา
ดูแล้ว
press สูงๆดุดันแบบนี้
อ่า
อืม
เทนฮากก็มักจะใช้เกมรับ
แบบไบรตัน
ซะส่วนใหญ่
โอเค ครับ
มันก็เลยอาจจะทำให้อย่างที่ป๋าบอกว่าเกมมันดูน่าเบื่อโดยเฉพาะแมนยูดูเป็นทีมใหญ่แต่มาตั้งรับเนี่ยนะอะไรอย่าง
น่าเบื่อจริงๆครับ
อืม
เงี้ยแต่ว่าเขาก็จะใช้การแบบเน้นการประกบตัวอย่างที่เราเห็นว่า
ก็ใช่
ครับ
ครับ
เฮ้ยวันบิซาก้าถูก train มาดีมากๆเลยนะ
นะมีโต
แล้ว
อืม
มะไปไม่ถูกเลย
ก็ จัดเก็บมิตามะใส่กระเป๋าได้อยู่หมัดนะคะ
เรียบร้อย
อ่ะจริงอันนี้จริง
ดาโลเองอ่ะที่ขยับไปเล่นแทนตำแหน่งของลุคชอ
เล่นไม่ออกเลย ครับไปเล่นแบ็ก
จ้ะ
นะคะ
ซ้าย
ใช่คือเขาเองก็อุ้ยต้องต้องสู้กับหลายคนนะซอรี่มาร์เองก็แต่ว่าก็ถือว่าทำหน้าที่ตรงนี้ได้แบบสุดความสามารถแล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
คือแมนยูต้องบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของเกมรับณ
ใช่
ครับ
เวลานี้เพราะว่าวารานแล้วก็ลินเดเลิฟเออแล้วก็ลิซานโดมาติเนสน่ะ
อ่า
เจ็บ
เจ็บทั้งคู่
ไม่อยู่กันไปมันก็เลยกลายเป็นว่าเซนเตอร์แบ็กตัวหลักคนเดียวที่ยังมีอยู่ก็คือลินเดเลิฟแต่ประเด็นคือแฮร์รี่แม็กควายไม่
ครับ
นี่ไงนี่ไง
อยู่
นี่ไง
ฮะ ไอ้คือ
ปาดเหรอปาดเหรอ
ทำไมอ่ะเขาก็โอเคนี่เขาก็ปาดเออ
อ๋อ เขาเขาปาดแต่แต่เพื่อนบอกว่าปาดเหงื่อปาดน้ำตา
ฮะ
ไม่รู้จะทำยังไงดี
ไอ้ตัวเจ็บไอ้ตัวควรเจ็บก็ไม่เจ็บไง
ค่ะค่ะ
แล้วเหลือไว้ที่โอ้โหดีๆทั้งนั้น
ไอสักไอสักคอกแคกยังไม่มีเลยแม่
เออไม่มี
ไม่
ควาย
เลยมันก็ดันแข็งแรงขึ้นมาซะอย่างนั้นฮะ
งั้นนี่ไง มันเลยกลายเป็นว่าพอขยับลุคชอมาเล่นเซนเตอร์แบ็กใช่ไหมคะแล้วกลายเป็นลินเดเลิฟเองวันนี้ก็ทำได้
อืม
ก็ดี
ดีมากๆก็ยาวไปจนถึงจุดโทษที่เจ้าตัวเป็นคน
เป็นพระเอกเลยเล่นดี ครับเป็นซัดลูกลูกชัยชนะใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นฮีโร่ไปเลย
เป็นฮีโร่ไป
แต่ถ้าดูในเกมอย่างที่ป๋าเต็ดบอกแหละแม้แต่กระทั่งส่วนใหญ่แล้วถ้าเราจะเห็นเนี่ยไบรตันจะเป็นฝ่ายครองเกมซะเยอะ
ครับ
อ่า
จริง
หรือแม้แต่กระทั่งครึ่งหลังไบรตันเนี่ยก็มามาแรงเลยป้วนเปี้ยนใน
เล่นดี นะ
อืม
กรอบเขตโทษนะคะแล้วแมนยูก็จะสายแบบสวนกลับจะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าแมนยูติดที่จบเกมไม่ได้ยิงไม่คม
ใช่คือเราจะพูดกันเรื่องแมนยูมีปัญหากองหลังนะแต่ตอนนี้จริงๆกองหน้าก็มีปัญหา
ยิงไม่เข้ เล
คืออะไรก็
ย
แรชฟอร์ดก็แบกอยู่คน
ไม่รู้
อืม
เดียว
ไม่เออมันไม่ได้จริงๆอ่า
ก็พยายามแต่เมื่อเมื่อวานแรดฟอร์ดเองก็อาจจะเงียบๆไปบ้างเหมือนกันนะคะอันโตนี่เองเนี่ยมีจังหวะหลายจังหวะที่เหนาะๆที่ควรจะยิงเข้า
ใช่ใช่ใช่ อ่
อืม
แต่เรารู้สึกว่าการใช้น้ำหนักของ
า
อืม
เขามันมันยังไม่แรงพอยิงไม่เต็มหลังเท้าอะไรเงี้ย
เนาะ บางทีก็หวงบอลไปหน่อยนะ
ปั่นปั่นอยู่
ควรจะเออขยันปั่นยังเลย
<laughs> อ่าก็เลยอาจจะแบบ
แต่ว่าแต่ว่าก็ถือว่าผมว่าถือว่าฟอร์มดีขึ้นนะสำหรับแอนโทนีนะ
อ่า
ก็ดีขึ้น
คืออย่างน้อยก็ทำได้มากกว่าแค่เลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงไซด์เข้านะฮะซึ่งไอ้
อ่าใช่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 
ค่ะ
ลูกนี้คือเหมือนมันทำได้อยู่อย่างเดียวแต่ตอนนี้ตอนนี้ดูเริ่มอ่ะเริ่มมีส่งด้วย
เออ เออ
เออมีส่งมีให้เพื่อน
เท้าขวาบ้างอะไรบ้างก็ก็ดีขึ้นครับ
ใช่ใช่แต่ว่าข้อดีของแมนยูในเกมเมื่อคืนนี้อาจจะรู้สึกว่าเรื่องของพลังใจ
ครับ
จ้ะ
โอเค
ที่แบบไม่ยอมแพ้อันนี้ก็ก็เห็นได้จากเกมที่ไปแพ้เซบีย่ามา
อ่า ใช่
อืม
ครับอันนี้ผมก็คง
ก็กลับมาได้ก็เข้าชิงนะ
ผมก็คงต้องฝาก
ไปแล้ว
ความหวังไว้กับอาร์เซนอลฮะเพราะว่า
ค่ะ
ฝะ
เดี๋ยวคุณต้องเจอเรือใบเจอแมนซี
อ่าได้ได้
ผมอยากให้เตะให้ขาหักสักครึ่ง
ปั้งเขา
ว้า
ทีม
ให้เอาให้หา
ว
นะฮะ
ลั่นล่วงเลยนะ
ฮา
ได้
เออ
ลันเค
ครับเพื่อน
โอ้ย
ได้
วินเดอร์บรอยนะฮะโหริยาสมาเลสอย่างนี้ก็
เออ เดี๋ยวจัดให้
อุ้ยแรงมากมาเลสก็มาดีนะ
มาเลสแบบว่าอยู่ดีๆก็แบบแฮตทริกขึ้นมาอีกคือ
ใช่ค่ะ
ใช่
ขอขาหักหมดเลยนะ
เอ
โอ้ย
ฮะ
อ
ทำได้หรือเปล่า
จะทำให้ได้ครับ
เอ้ยจะทำได้ไหม
โอเค โอเค ดังนั้น
กลัว
ไม่ได้
ก็
ไม่ได้กดดันอะไรกันเลยนะเออแต่เมื่อวานก็อย่างที่บอกไปค่ะเกมมันไปถึงจุดโทษแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อว่าแฟนๆแมนยูหลายคนคิดคล้ายๆกันเพราะว่า
เหลือเกิน เออ อืม
ครับ
เด เค อาร์ กับเรื่องการเซฟจุดโทษเนี่ยนะอย่างอย่างที่เราทราบอยู่
อืม ยังมีปัญหายังมีปัญหา
ใช่แล้วนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นทางฝั่งของไบรตันที่เขาไปพลาดด้วยแต่แมนยูก็ยิงจุดโทษได้ดีมากๆน่าจะเป็นเรื่องของ
อืม นะ
เออจริง
การซ้อมกันมาดี
ใช่ยิงแบบยิงดีทุกคน
ใช่
ยิง
ทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
ดีทุกคน
นะจริงๆทั้งสองทีมดีมันมีแค่
อ่ะทั้งสองฝั่งยิงดี ไม่ไม่ฮะไบรตันยิงธรรมดาฮะ
หนูก็
เดเคอาร์มันรับไม่ได้เองครับ
อ้าวป๋าโถสงสารพี่เด
สงสารพี่เดย์เขาเราเลยนะ
เออก็มันก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้า
ครับ
ก็ไปลุ้นกันนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์ครั้งแรกของเมืองแมนซิเอ่อแมนเชสเตอร์
ครับ เออเดี๋ยวคุณพูดเลยนะ
ใช่
ครับ
พูดเป็นลางนะเมื่อกี้บอกแมนซิตี้นะ
อุ้ยไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าก็เจอกับซิตี้ไง
เหมือนใจเขาเสียแล้วนะ
เอาจริงๆนะเต็งหนึ่งตอนนี้ที่จะคว้าแชมป์
ครับ ครับ
เอฟ เอ คัพเป็นแมนซิตี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
ใช่ฮะ
แต่จริงๆแล้วคนที่จะคว้าแชมป์คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คือคือผมกลัวอย่างนี้ด้วยเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันคือการที่แมนซีกำลังมีลุ้น triple แชมป์
ฮ่า
ใช่
เผลอๆเนี่ยวันที่ชิง เอฟ เอ คัพเนี่ยเขาอาจจะได้แชมป์ลีกไปแล้วโอ้ยโทษ
นี
อืม
โทษขอโทษขอโทษเผลอ
่
ป๋า
มันเป็นเป็นเรื่องแบบสมมุติเป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องสมมุติอ่ะ
นี่เราเพื่อนกันนะ
รอรอ
สมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริงนะ
อ่าเป็นเรื่องสมมุติสมมุติ
โอเค
ใจผมแป้วเลยเนี่ย
สมมุติว่าเขาได้เนี่ยโอ้โห แมนยูก็ต้องพยายามป้องกันให้สุดฤทธิ์ไม่ให้เขาสามารถคว้า triple
อ่าเออเออ
ครับผม
แชมป์ได้นะครับ
ได้แหละอาร์เซนอล
โอเค
เหรอ
เออ
เอาล่ะเราหยุดเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาพูดถึงอีกทีมหนึ่งซึ่งน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนั่นคือเชลซีแต่จะกลับมาคุยกันหลังเบรกครับสักครู่เดียวครับ
จ้า
Late Night Game.